ถูกต้องเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนะครับ หลายคนมาถามผมเยอะนะครับทำเป็นอาชีพได้ไหมเป็นอะไรได้ไหมได้จริงไหมวันนี้ผมต้องบอกความจริงที่ถูกต้องให้กับคุณนะครับ เพื่อคุณจะไม่หลงประเด็นนะครับ ข้อแรก มันคือธุรกิจนะครับ มีได้มีเสีย แต่แลกเปลี่ยนดีอย่างคือเงินมันอยู่กับเรา มันจะเสียก็ต่อเมื่อ คุณเอาไปแลก นะครับ และมันก็จะได้ก็ต่อเมื่อคุณไปแลก นะครับถ้ามีใครมาบอกว่าแลกเปลี่ยนได้เดือน 3-4 ครั้ง 3-4-5 ครั้ง นะครับ คุณอย่าไปเชื่อ คุณต้องอยู่บนความจริงนี่ผมจดมา6 ปีนะครับคุณ บางเดือนต้องบอกกันว่ามันไม่ทำเงินเลยนะ บางเดือนก็ไม่ทำเลยนะ บางเดือนก็ลงอย่างเดียวซื้อแล้วลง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 อย่างเดียวเช่นถ้ามีใครบอกว่าได้ชัวร์ อาชีพที่ชัวร์สุดคือลูกจ้างคุณจำไว้นะครับ ข้อที่2เงินขึ้นเงินลง คุณจำไว้ให้ดีครับนี่คือหัวใจเลยนะ ใช้ทุกอย่างในโลกแห่งธุรกิจเลยครับ D กับ S นะครับ D คือ demand S คือ supply ของมีมาก คุณจำไว้ครับถ้าฝั่งนี้มีมาก มันก็ถูก นะครับแต่ถ้า ฝั่งนี้มีน้อยมันก็แพง ผมบอกคุณเลยครับว่าของมีมากมันก็ถูกของมีน้อยมันก็แพงเช่นเดียวกับเงินก็เหมือนกัน ถ้ามีมาก มันก็ถูกมีน้อยมันก็แพง US เข้ามาเยอะ มันก็ถูก US ออกไปเยอะ มันก็แพงนะครับเช่น ถ้าคุณอยากจะรู้คุณจดค่าเงินดีครับ เนี่ย6 ปีวันที่ผมทำเนี่ยเอาไปดู หรือยอมลงทุนหน่อย นะครับ อย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับผมเห็นบางคนเนี่ย ไม่ศึกษาก่อน หมดไปเหรียญละ3 บาทนะครับ งั้นฝากไว้นะครับ10,000 เหรียญเท่าไหร่คุณคิดดูแบ่งปันแค่นี้ครับสวัสดีครับ